สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม เป้ย NAWENG นะ
This is Selhurst Park.
ครับ วันนี้จะพา เพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ
Will you please welcome
มาจำลองการแข่งขันฟุตบอล
Manchester United and your Eagles, Crystal Palace.
พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่าง เจ้าบ้านครับคริสตัล พาเลชนะฮะ เปิดสนามต้อนรับการมา เยือนของทีม
Crystal Palace lineup today.
ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
Number seventeen,
ซึ่งการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาผมใช้เกม
Nathaniel Clyne.
FIFA ยี่สิบเอ็ด นะครับ
Number eight,
ตั้งค่าให้เอ
Cheikhou Kouyaté.
ไอ แข่งกันเอง โดยมีผมเป้ย NAWENG ครับ
Number twenty-four,
เป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะฮะ
Gary Cahill. Number ten,
รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถ
Andros Townsend. Number twenty-two,
คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ
James McCarthy.
คลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
Number eighteen, James McArthur.
ถ้ารายชื่อนักเตะผิดพลาดยังไง
Number twenty,
ไม่สมจริงยังไงก็ขออภัยเพื่อนทุกท่านณที่นี้ด้วยผม
Christian Benteke.
ขอบพระคุณมากนะครับ
And number eleven, Wilfried Zaha.
คู่นี้ครับรับประกันความมันครับเดือดแน่นอนนะฮะ ทั้งสองทีมครับทำการทักทายกันก่อนนะฮะ เชื่อมสัมพันธ์ไมตรีครับก่อนที่จะฟาดแข้งกันในต่อไปนะฮะ เนี่ยเขานี่กับบรูโน่เฟอร์นันด์สนะ ต่อไปก็คือ line up ของทางฝั่งเจ้าบ้านคริสตัล พาเลชฮะวันนี้มาในระบบ สี่ สี่ สอง ฮะ กองหลังมีนาธาเนียลคายครับคูยาเต้ครับแกรี่เคฮิลนะฮะกลางมีชาวเส้นแม็กคาที่แม็กอาเธอร์นะครับ หน้าคู่เป็นเบนเทเก้ก็ซาฮานะฮะ ปีกซ้ายน่าจะอ่านว่าอีซี่นะฮะยังไงใครทราบชื่อไงก็ขออขอคำแนะนำด้วยนะฮะว่าอ่านว่าอะไร ที่ถูกต้องนะฮะ
Thank you, Selhurst Park.
วันนี้ แมนยูมาในระบบ
Enjoy the game.
สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับกองกลางมีแม็กโทครับเฟรด กินวูดเฟอร์นันเดสแล้วก็แรดฟอร์ดนะหน้าเป้าทางด้านของเอดิสันคาวนี่นะฮะ เอาครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันนะฮะ ที่สนามเซลเฮิร์สปาร์คนะครับ คริสตัล พาเลชครับวันนี้ มาชุดเสื้อสีน้ำเงินนะฮะบุกจากซ้ายไปขวาส่วนด้านของแมนยูครับวันนี้มาชุดทีมเยือนครับเสื้อสีขาวนะบุกจากขวาไปซ้ายฮะ แม็กโทมิเน่ครับออกมาด้านซ้ายสุดครับทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดฮะ เขานี่คืนที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดเรียกหันจังหวะครับให้เขานี่เขานี่ตักลูกนี้มาแต่ว่านาธาเนียลคายครับยังมงสกัดไม่ได้ ลูกชอครับตั้งใหม่ที่ลินเดเลิฟฮะ แม็กโทมิเน่ แมสันกินวูดลูกนี้ไปไม่ได้ครับแม่ มิเชลแม็กอาเธอร์ครับไหลด้านซ้าย อีซี่ครับ เข้ากลางมาเบนเทเก้ เบนเทเก้หยอดลูกนี้มาสวยฮะ พาเลสครับ มิเชล มิเชลตัดเข้าในฮะให้มาที่ซาเข้าขวายังไม่กดยิงนี้ติดดินเดเลิฟ เอาครับแม็กโทเก็บบอลได้ครับให้มาที่วานบิซาก้าโอ้โหย้อนมาที่เดเกอาเลยนะฮะ เดอาไหลมาที่วานบิซาก้าครับ ตักลูกนี้มาเอาครับกินวูดพลิกได้ฝากบอลที่เขานี่ครับ เขานี่คืนที่กินวูด กินวูดมาที่เขานี่เขานี่ใจพลาดนะแต่ว่ากินวูดยังแก้ไขดีครับตรงนี้เฟอร์นันเดสตวัดมาทางขวาที่วานบิซาก้าแต่ว่ามีธงจากภูมิกับเส้นสกอร์นะตรงนี้แม่ ล้ำหน้านะตรงนี้ โอ้โหชัดเจนครับล้ำหน้าแน่นอนนะตรงนี้ฮะ ลูกตั้งเตะของคริสตัล พาเลซครับมิเชลวางขึ้นมา แมนยูเก็บบอลได้ครับที่แดนกลางแม็กโทครับให้มาที่บูโน่ ฟอร์นันส์ด้านซ้ายครับแรดฟอร์ด เขานี่ขอบอลนะฮะแรดฟอร์ดเลือกมาด้านขวาสุดที่ กินวูด อาจารย์กินวูดย้อนมาที่วานบิซาก้า โอ้วันนี้นี่แมนยูพยายามที่จะบุกเต็มที่นะฮะ หวังสามคะแนนครับแต่ว่ายังเจาะไม่เข้านะฮะ คาวานี่เลี้ยงจีเข้ามาดึงเข้าขวาไหลไปที่กินวูดกินวูดมาซ้ายบูโน่ เฟอร์นันด์ยิงนี้เบาไปหน่อยฮะชาวเส้นครับตรงนี้ สกัดออกข้างไว้ก่อนเลยฮะ เอาครับลูกทุ่มของแมนยูฮะลูกชอ ให้มาที่มาคัสแรดฟอร์ด มาที่ชอ ลูกชอยังไงฮะ วนก่อนหนึ่งรอบคืนมาทางด้านของเฟร็ดเฟร็ดแทงต่อที่บรูโน่ เฟอร์นันด์มานี่เอซันคาวานี่ โกล เอาครับทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วฮะจากยิงของ เอดิสันคาวานี่ครับ นี่ครับ โอ้โหแทงมาถือว่าสวยงามฮะลูกนี้ เอาครับเลยครับแมนยูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วฮะ
Goal for Manchester United,
ตอนนี้เจ้าบ้านครับงานหนักนะฮะเป็นฝ่ายตามหลังทีมเยือนนะฮะ
number seven, Edinson Cavani.
แกลลี่คิวครับ เบนติเก้มาที่แม็กอาร์เธอร์ ผ่านมาประมาณยี่สิบสองนาทีตอนนี้แมนยูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ ตรงนี้โยนยาวมาก็ลึกไปหน่อยครับ ลูกทุ่มของแมนยู แรดฟอร์ดครับให้มาที่ชอชอคือมาที่แฮร์รี่แม็กควายชอตั้งใหม่ครับที่เดกอาแม็กควายครับเบิร์นจังหวะเดียวมาที่เฟรด แม็กโทลองวางยาวดูบ้างครับตรงนี้แต่ว่าแรงไปหน่อยนะ ครับลูกทุ่มของเจ้าบ้านฮะ ใครทุ่มมาที่ด้านของแม็กคาที่ เคฮิล เคฮิลมาอีซี่ครับเข้ากลางที่แม็กอาเธอร์ เอาครับแม็กคาที่ สวยครับเท้าเส้น เท้าเส้นบอลลงครับ เท้าเส้นเจาะไม่เข้าครับต้องย้อนมาที่นาธานีเอลไค ใคร จะฝืนลูกนี้เสร็จแมนยูฮะ เอาครับบูโน่เฟอร์นันด์ แรดฟอร์ดตวัดขึ้นมาที่ชอชอตอกส้นมาบูโน่เฟอร์นันด์ เฟอร์นันด์มาที่เขานี่เขานี่กระโดดลูกนี้มาเอาครับแม็กโทมิเน่ กินวูดเปลี่ยนแกนด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดเลยฮะ แรดฟอร์ดเลี้ยงจี้เข้ามา ตั้งใหม่ที่ชอ ชอยังไปได้ครับชอ ชอคืนมาที่ด้านของแรดฟอร์ดไหลเข้ากลางมาที่เฟรด เฟรดจิมมาคาวานี่แทงต่อมาบรูโน่เฟอร์นันด์เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ เอาคือเอาฮะแมตช์นี้เรียบร้อยครับ ปีศาจแดงนำสองประตูต่อศูนย์แล้วนะฮะแม่ โอกาสคว้าสามแต้มนี้สูงเลยครับวันนี้ เอาครับเจ้าบ้านคริสตัล พาเลซนะฮะ งานเข้าแล้วทีนี้ครับ แม็กคาที่ครับ แม็กอาเธอร์ คริสตัล พาเลซก็ได้บุกอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าหาจังหวะเจาะไม่เข้านะฮะ ส่วนแมนยูนี่ก็ เป็นต่อครับก่อนเริ่มเกมนะฮะก็ถือว่าทำได้ตามเป้านะฮะส่วนทางด้านคริสตัล พาเลซนี่ก็ต้องพยายามนะฮะ ถ้าอยากแบ่งแต้มต้องลูกแรกต้องมาก่อนนะฮะเอาวินเฟรดซาฮา ซาฮาสวยครับเท้าเส้น เท้าเส้นย้อนมาแม็กคาที่ชิปลูกนี้มันนั้นซ้ายสุด อีซี่เข้ากลางมาเบนเทเก้ครับอีซี่เบนเทเก้ลูกนี้ช้าไปหน่อยฮะแม็กเอานี้บอลเข้าทางซาฮา ซาฮาโอ้โหมันแน่นแล้วแม่ช้าเกินไปครับซาฮา แล้วก็โดนทางด้านแม็กโทมิเน่ครับแย่งบอลจากเท้าเลยนะฮะ อ๋อครึ่งแรกครับเหลือเวลาไม่เยอะนะฮะ ตอนนี้ครับแมนยูทีมเยอะนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ แรดฟอร์ดติดเครื่องนะฮะ ชอ เอานี่สวยฮะเข้ากรอบเขตโทษแรดฟอร์ดกดด้วยขวาเองแต่ว่ากุยต้าครับยังไม่พลาดนะแม่ยืนปิดเสาแรกได้ดีนะ อ่าครับแมนยูได้ลูกเตะมุมส่งท้ายฮะในช่วงครึ่งแรกครับ เฟรด ตรงนี้แตะยาวไปหน่อยฮะสาหาเขี่ยขึ้นหน้ามาครับ แล้วก็ผู้ตัดสินครับว่ายังไงครับตอนนี้หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะฮะ การจำลองการแข่งขันระหว่างคริสตัล พาเลซกับแมนยูครับ แมนยูนำอยู่ สองศูนย์ นะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันต่อเลยนะเพื่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันฮะ สถิติภาพรวมของครึ่งแรกครับแมนยูทำได้ดีกว่านะฮะมีจังหวะยิงประตูนะครับแล้วก็ครองบอลได้เยอะกว่าส่วนพาเลซนี่คือโอ้โห มีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวนะฮะ ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับสำหรับเจ้าบ้าน ต้องดูครับว่าเจ้าบ้านวันนี้ครับคริสตัล พาเลชจะตีไข่แตกได้หรือเปล่านะส่วนแมนยูจะ ได้ประตูที่สามหรือไม่หรือว่าจะโดนคริสตัล พาเลชตีไข่แตกนะเดี๋ยวดูกันต่อไปนะฮะเพื่อน เอาครับเขานี่ครับมาด้านขวาสุดที่แมสันกินวูด เปลี่ยนแกนสวยฮะแรดฟอร์ด เพื่อนครับรับชมแล้วถูกใจชอบใจก็ฝากกดอ่า subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG rover ด้วยนะฮะ แล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG rover แล้วก็แฟนเพจนาเวงเกมเมอร์นะผมขอบพระคุณมากนะครับ ข่าววันนี้ครับตรงนี้พลิกไม่ได้ครับเป็นจังหวะสวนกลับของคริสตัล พาเลซนะฮะวินเฟรดซาฮา เบนเทเก้วิ่งทำทางฮะซาฮายังไงซาฮายอลูกนี้มา ลึกไปหน่อยครับเข้ามือเดเกอานะฮะ เดเกอาวางบอลยาวขึ้นมาพาเลซเก็บบอลได้ครับครึ่งหลังมาพาเลซทำได้ดีกว่าครึ่งแรกนะฮะ เบนเทเก้คริสเตียนเบนเทเก้ครับคืนมาแม็กอาเธอร์ โดนบีบออกข้างครับแม็กอาเธอร์นี้เสร็จแฮร์รี่แม็กควาย จะเริ่มครับ ชอ ที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดเลี้ยงจี้เข้ามา ยกกลางที่เฟร็ด บูโน่เฟอร์นันส์ เฟอร์นันส์มาที่แรดฟอร์ด เอาฮะเขานี่ เขานี่แรดฟอร์ดครับเล่นด้วยกันฮะเขานี่ครั้งหนึ่ง เขานี่ไหลมาลูกนี้บูโน่เฟอร์นันด์ดึงเข้าซ้าย ยิงเรียบร้อยโอ้โหลูกนี้คลาสสิกเหลือเกินนะฮะ สามประตูต่อศูนย์โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับคริสตัล พาเลซนะฮะนี่ครับมีเอาบูโน่เฟอร์นันด์ไม่อยู่ครับ เอาครับสามประตูต่อศูนย์นะโอ้โหการันตีสามแต้มหรือเปล่าครับแบบนี้สำหรับแมนยูนะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ เหลือเวลาประมาณยี่สิบห้านาทีนะฮะ ต้องดูว่า พาเลซจะตีไข่แตกได้หรือเปล่านะครับ ชาวเส้นฮะ ดาตาเนียลคายครับเติมเกมลุกขึ้นมา ตอนนี้ วิงแบ็กของฝั่งเจ้าบ้านครับเริ่มเติมขึ้นมานะต้องการประตูด่วนๆนะฮะ แม็กคาที่ครับมาที่ชาวเส้น ต่อส้นมาใคร ใครมาชาวเส้นเปิดมาตรงนี้มงเช็ดบางไปหน่อยนะแม่ เด็กครับให้มาที่ชอ ชอหยอดเข้ามา แมคคาที่สวยฮะเบนเทเก้ ไหลมาฟ้าฮะเบนเทเก้เข้าขวาไหลโอ้โหไม่ยิงเองอะแม่ จะหาจังหวะยิงจนได้นะฮะ เอาครับตอนนี้เข้าสู่ช่วง ยี่สิบนาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วฮะ
Substitution for Crystal Palace, coming off the pitch, number twenty, Christian Benteke,
มีการเปลี่ยน ตัวอายุครับ
to be replaced by
ลงมาแทนด้านของเบนเทเก้ ฮะส่วนเฟร็ดครับ
number nine, Jordan Ayew.
โดนถอดออกฮะแล้วก็ส่งด้านของพอบ็อกบาลงมานะฮะ
Substitution for Manchester United, coming off the pitch, number seventeen, Fred, to be replaced by number six, Paul Pogba.
ขอไปครับผม นี่เวลาเหลือไม่เยอะนะฮะคราวนี้ มาด้านซ้ายอ้าวคราวนี้แรดฟอร์ดจะตบเข้าในไม่ติดส้นเท้าของผู้เล่น คิตามาเลนฮะ แมคคาที่ยังได้ครับ ย้อนขึ้นมาครับทางด้านของทาวเส้นอ้าวทาวเส้นครับมาครับ อ้าวหลงฝั่งครับผมสักครู่นี้ขออภัยนะแม่ อาอายิวฮะ อายิวครับมาที่แมคคาที่ ทาวเส้น อีซี่ครับ มาที่แมคคาที่ แมคคาที่ โอ้โหไปไม่ได้ครับแม่ยังแซะจังหวะนี้แต่ว่าล้ำหน้าไปแล้วนะฮะ นี่ฮะชัดเจนครับล้ำหน้านะ
Substitution for Crystal Palace, coming off the pitch, number ten, Andros Townsend, to be replaced by
เอาเฟอร์นันครับโดนโทษออกฮะแล้วก็ส่งทางของวันเดอร์เบกลงมานะฮะ
number twenty-three, Michy Batshuayi.
ตอนนี้เข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันนะแล้วก็คริสตัล พาเลซครับถอดเท้าเส้นออกฮะแล้วก็ส่งทางของบาซัวยี่ลงมาครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะที่เข้ารับชมโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจครับขอบคุณทุกท่านครับผม รับชมแล้วถูกใจชอบใจอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG rover ด้วยนะครับ เอาอีพอปอกบาหยอดมาดอนนี่วันเดอร์เบกโอ้สี่ประตูต่อศูนย์แล้วเพื่อน ยังเอาฮะแมนยูวันนี้ โอ้โหป็อกบาครับตรงนี้เหนือเหลือเกินครับการส่งฮะเรียบร้อยครับ สามศูนย์นะตอกฝาโลงครับสี่ศูนย์นะฮะแม่ เอาครับแมคคาที่โดนถอดออกฮะแล้วส่งมิริยิโจเจวิตใช่ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่ทราบนะ เรียกชื่อดิเรียกยากเหลือเกินนะ เดี๋ยวดูฮะว่า อ่านว่าอะไรครับมิริโจเจวิตหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ มิริโจเจวิตนะฮะ หรือใครทราบชื่อไงก็ แนะนำเข้ามาได้นะฮะ บล็อกบาร์ครับ วางที่ซ้ายโอ้โหแต่น่าจะแรงหน่อยไม่น่าทันตรงนี้แล้วก็ไม่ทันจริงๆนะฮะ
Substitution for Manchester United,
เปลี่ยนตัวอีกคน ฮะทางด้านของ
coming off the pitch, number seven,
แมนยูครับถอดคาวนี่ออกครับแล้วก็ส่งด้านของมาซิยาวลงมานะ
Edinson Cavani.
ฮะ
Coming onto the pitch, number nine, Anthony Martial.
แมนยูได้แล้วฮะวันเดอร์เบก วันเดอร์เบกตอกส้นมาแมคคาที่ วันเดอร์เบกเอางี้วินบานบิสซากาโอ้โหนี่ครับ สกัดโดนบอลนะ คือหลังกรรมการทดสามนาทีนะฮะ คริสตัล พาเลซวันนี้ไม่รอดครับผม แล้วก็เรียบร้อยครับผู้สิงคโปร์ต้องมีหมดเวลาการแข่งขันครับการจำลองการแข่งขันฟุตบอล พรีเมียร์ลีกครับระหว่างคริสตัล พาเลซกับแมนยูครับแมนยูชนะไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์คว้าสามแต้มกลับบ้านนะฮะ ส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลเวงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า